สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ดวงความรักของคุณประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด เริ่มกันเลยนะคะ ขอดูกันเลย สถานการณ์คนโสดก่อนนะ คนโสดค่ะ ชาวธาตุน้ำไพ่ใบแรก ขึ้นเป็น Two of Pentacles สถานการณ์ของคุณตอนนี้ มันมี feeling ที่เรียกว่า เอ่อ กำลังอยู่ในสถานการณ์กำลังปรับตัว บางคนเพิ่งโสดนะคะ หรือว่าบางคนกำลังปรับตัวกับชีวิตใหม่ อนาคตใหม่ บางคนกำลังปรับตัวเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยนะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเลย หรือบางคนอาจจะมารู้ว่า เออ จริงๆแล้วเราเป็น เอ่อ เป็นอะไรที่เปิดกว้างทางเพศ ทางเลือก อะไรประมาณนี้ อันนี้ในบางคนบางท่านนะ แต่ในบางคนบางท่านก็เป็น แอล จี บี ที คิว พลัส อยู่แล้วแหละนะคะ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้เหมือนคุณกำลัง แต่จุดมุ่งหมายหลักๆของคุณคือตอนนี้คุณกำลังที่จะปรับตัวเองให้ดีขึ้น รวยขึ้น แฮปปี้ขึ้น มีความสุขมากขึ้น ไพ่ The Sun นะคะ ในสัปดาห์แรกของเดือนพฤศจิกายน คุณจะได้เจอคนที่ตรงไทป์ คนที่ทำให้คุณรู้สึกเป็นตัวของตัวเอง มีแนวโน้มว่าคนคนนี้อาจจะเคยมีครอบครัวมาก่อน หรือเคยอยู่กับแฟนมาด้วยกัน หรือว่าเคยผ่านการมีครอบครัว หรือว่าเคยผ่านการใช้ชีวิตครอบครัวมาก่อน อาจจะยังไม่จดทะเบียนสมรสบ้าง อาจจะไม่ อาจจะจดแล้วบ้าง อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ของแต่ละพื้นดวง ของแต่ละคน แต่เอาเป็นว่าเขาจะเข้ามาเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณมีความสุขในชีวิตมากขึ้น มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ อะไรที่เราไม่สามารถตัดสินใจได้ คนคนนี้จะเป็นเหมือน เอ่อ ท้องฟ้าที่สดใส เป็นเหมือน เอ่อ เอ่อ ไฟแช็กที่มาจุดไฟในตัวของเราอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดว่าทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนเคยผ่านกันมีแฟนมานานๆมากๆแล้ว แต่คนนี้อาจจะเป็นคนที่รุ่นน้องเลยนะคะ อืม ในสัปดาห์ที่สองนะคะ สัปดาห์ที่สองที่สามคาบเกี่ยวเนี่ย ในระหว่างที่คุณกำลังเริ่มต้นใหม่ พูดคุยกับคนใหม่เนี่ย คนรักเก่าของคุณก็จะกลับมาสร้างรอยแผลอะไรบางอย่างให้กับเรานะคะ เออ โดยการที่เขากลับมาเหมือนจะมาขอคุยขอคืนดี แต่เขายังไม่เลิกกับอีกคนที่เขาไปคุยด้วย หรือเราจะไปเจอเขาใน ใน ในทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียนะคะ ไปเจอว่า มีใครคนนึงคอยติดตามเขาอยู่ หรือแอบคบเขาอยู่ แล้วคนคนนั้นอาจจะมีการส่ง message หรืออะไรบางอย่าง มาหาเราได้นะคะ เพื่อมาเล่าความจริงทุกอย่างให้เราฟัง สัปดาห์ที่สอง สัปดาห์ที่สาม ของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ค่อนข้างจะดราม่ามากๆในเรื่องของคนรักเก่านะคะ แต่เรียกได้ว่าเราฉลาดพอที่จะปลีกวิเวกไปและ แต่เราก็อยู่ที่จะรับรู้ความจริงทั้งหมดนะ เหมือนกับอยู่เพื่อรับรู้ความจริงทั้งหมดเพื่อที่จะ เหมือนหาแรงกระแทกอะให้ตัวเองอะออกจากคนรักเก่าให้ได้ ประมาณนี้เลยนะคะ Knight of Wands ก็คือแบบ เราไม่ยอมเปลี่ยนเปลี่ยนแน่นอนคือหมายถึงว่าเราไม่ยอม เราจะไม่ยอมเปลี่ยนเพราะตอนนี้เราเป็นตัวของตัวเองแล้วเราจะไม่กลับไปหาเขาแล้วขอดูว่าแฟนเก่าจะทำยังไงกับเราเขารู้จุดอ่อนของเราระวังให้ดีๆใช้คำนี้เลยนะ เขารู้จุดอ่อนของเราเขารู้ว่าจะต้องจัดการกับเรายังไงเขารู้ว่าจะเข้าหาเราทางไหนเพื่อเราเอาเพื่อเอาเรากลับไป ทีนี้เอาเรากลับไปแต่เขายังมีคนอื่นอยู่เขาคิดอะไรอยู่เขาถึงทำแบบนี้ The Fool ไม่คิดอะไรเลยรู้แค่ว่าต้องการเอาเรากลับไปไม่คิดไม่แคร์ใครทั้งนั้น นะคะจริงๆลึกเขายังคิดถึงเราอยู่เขายังรู้สึกว่าเราเป็นสิ่งที่มีค่าเป็นของมีค่าสำหรับเราฉะนั้นแล้วทำไมคนเก่าเขาถึงไม่ยอมปล่อยน้องไปล่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะเออ ถ้าตัวเองยังไม่ทิ้งอ๋อโอเคเขาจับปลาสองมือชัดเจนมากๆนะคะจับปลาสองมือไม่เลือกสักทางแล้วเขาเป็นคนที่เหมือนกับรักพี่เสียดายน้องมาตลอดชีวิตคนคนนี้เป็นคน feel อย่างนี้ตลอดนะคะเขาจะลองดูว่าใครดีกว่ากันแน่เขาต้องการดึงเรากลับไปเพื่อไปชั่งเพื่อให้เราอ่ะเป็นวัตถุสิ่งหนึ่งในการชั่งน้ำหนักว่ากับคนคนที่เขาคุยอยู่กับเราอ่ะใครดีกว่ากันนะคะสัปดาห์ที่สามสัปดาห์สุดท้ายไม่สิสัปดาห์ที่สี่สัปดาห์สุดท้ายชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเราจะพิพากษากับความสัมพันธ์นี้แล้ว justice บางท่านคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุลพิพากษายังไงคะพี่ เราจะพูดคุยอย่างตรงไปตรงมากับคนรักเก่าของเราค่ะ ว่าเขาจะเอายังไง ชีวิตเขาจะไปในทิศทางไหนนะคะคนรักเก่าของเรายอมคุยทุกอย่างเปิดประตูโอเพนให้เราเข้ามา บทสรุปของความสัมพันธ์คือเขายอมคุยและเปิดปากทุกความรู้สึก The Lover เอาเป็นว่าคนโสดเรายังจะอยู่ในสถานการณ์คนใหม่ก็ยังอยู่คนเก่าก็จะดึงเรากลับไปจิตใจเราสุดท้ายแล้วเรายังไม่มั่นคงพอกับการตัดสินใจเพราะคนรักเก่าเราไม่ธรรมดาจริงๆเขามีวิธีการโน้มน้าวจิตใจเราให้เราอยู่ในความสัมพันธ์นี้ฉะนั้นต้องระวังให้มากๆนะคะขอดูคำแนะนำของชาวธาตุน้ำคนโสดหน่อยค่ะ Two of Wands เราต้องคุยเยอะๆนี่คือช่วงเวลาแห่งการพูดคุยยังไม่ต้องเลือกก็โอเคนะเข้าใจได้ เอ่อ Two of Wands เป็นการที่มองไปอนาไปในอนาคตของตัวเองอย่างเดียว ก่อนไพ่แนะนำอย่างนี้แต่คุยก่อนอยากรู้บางทีบางเรื่องเคยสังเกตไหมคะ เราอะ พยายามจะหนีมันออกมาแต่เหมือนชอบมีแม่เหล็กหรือแรงดึงแรงดึงดูดกลับเราเข้าไปทุกทีแต่บางสิ่งบางอย่างถ้าเราอยู่จนรู้รู้เลยรู้จนเจ็บรู้จนรู้ รู้จนเข้าใจรู้จนเห็นกมลสันดานของคนคนนั้นขอโทษที่พูดไม่เพราะนะจ๊ะ สุดท้ายแล้วมันปลดล็อกตัวเราเองเฉยเลยแล้วทำให้เราเดินออกมาได้อย่างสวยงามเลย กับเรื่องราวครั้งนี้ ทีนี้ดูว่าคนรักเก่าเราเขาจะทำไงกับเราต่อไป พยายามทุกวิถีทางเพื่อดึงเรากลับไปแน่นอน ชวนเราไปเที่ยวด้วยแล้วก็ทำทุกอย่างบางคนคบชาวต่างชาติเขาจะวิดีโอคอลหาเรา โปร่งใสทุกอย่างทำให้เรารู้ให้เราเห็น แม้กระทั่งทำให้เรารู้ว่าเขาไปกับคนนั้นหรือเขาไม่ไปหรืออะไรรายงานเราเพื่อได้ใจเรามา เอ่อ ทีนี้คนใหม่ล่ะ ที่วอลแวร์กับเรา โอ้โห คนใหม่ เขาพยายามทำทุกวิถีทางให้เราเป็นแฟนเขาค่ะ Ten of Cups คือเราเป็นความสุขของเขา เขารักแล้วอ่ะ เขาเปลี่ยนใจยากแล้วอ่ะ เขารู้สึกดีกับเราแล้ว เขาอยากไปต่อค่ะ เอาเป็นว่าชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คุณจะอยู่ใน status เอ่อ คนโสด คุณจะอยู่ใน status ที่เรียกว่า มีแต่คนอยากได้เราทั้งคนเก่าคนใหม่นะคะ คนเก่าคนใหม่เต็มไปหมดเลย ขอตรวจสอบจิตใจของเราหน่อย <laughs> Four of Swords โอเค เราจะอยู่ในสภาวะแบบนี้เลย ไม่รับรู้รับฟัง ไม่ใหม่เก่าไม่รู้ แต่ว่าจะคุยแล้วก็จะดูไปก่อน ใครเจ๋งที่สุด ใครโอเคที่สุด ใครเหมาะกับเราที่สุด ใครที่ทำให้เรารู้สึกไม่ทิ้งความเป็นตัวเองไป ไม่สมเพชตัวเอง ไม่ลดคุณค่าตัวเองได้ จะเลือกคนนั้นนะคะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้เลย กับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ กับคนโสดมา ทีนี้ต่อเลยค่ะ กับสถานะไม่ชัดเจน ดุเดือดมากวันนี้นะคะ สถานะไม่ชัดเจนค่ะ สถานการณ์ปัจจุบันของเรา Seven of of Cups เราชัดเจนมากเลยว่าเราเป็น choice แล้วเรายินยอมกับการที่จะถูกเป็น choice ตรงนี้นะคะ อืม คนคนนี้ชอบมี keyword หนึ่งให้กับเราเสมอคือการรอ ให้เรารอเก่งมากเลย ให้เรารออยู่ได้ รอคอย รอทุกอย่าง รอ message รอทุกสิ่ง รอคำตอบ ทีนี้มาดูต่อ สถานการณ์ใน เอ่อ section แรก เอ้ย ไม่ สถานการณ์ในสัปดาห์แรก Strength คนรักเก่ากลับมาของใคร คนรักเก่าทุกอย่างเป็นการสลับกันได้ทั้งเราและเขา หรือเราอยู่ในสถานะ choice แล้วเขายังมีคนรักเก่ากลับมา สถานการณ์ความสัมพันธ์ก็คือว่าเขาจะเงียบไป พอคนรักเก่ากลับมา เงียบเหมือนอีกเหมือนเดิมอีกแล้ว ให้เรารออีกแล้วนะคะ ให้เรารออีกแล้ว จนสุดท้ายความจริงกระจ่างมากๆ ในช่วงสัปดาห์แรก สัปดาห์ที่สอง บางคนรู้เลย ว่าเขายังมีความสัมพันธ์อะไรบางอย่างคนรักเก่าอยู่ แล้วเราเป็นเหมือนรักซ้อนเข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์ของเขา สัปดาห์ที่สองที่สามอ่ะ เราจะลุกขึ้นมาเป็นตัวของตัวเอง และบอกกับเขาไปว่า ฉันไม่ยอมที่จะเป็นมือที่สองที่สาม หรือฉันจะไม่ยอมลดคุณค่าของตัวเอง เรามีคำถามมากมายที่จะบอกเขานะคะ เราส่งผ่านทุกอย่างทั้งทางโซเชียลหรืออะไรบางอย่างทุกๆการกระทำให้เขารับรู้ไม่ว่าจะเป็นการพูดกันตรงๆ หรือโซเชียลมีเดียบางอย่าง เหมือนเป็นการพูดพูดกระแทกหรืออะไรบางอย่าง ให้เขารับรู้ไปทั้งหมด ทีนี้เขาจะทำยังไงกับเรา Queen of Cups เขาเป็นคนฉลาดมาก เขามีวิธีทางในการจัดการเรา แล้วก็จัดการกับคนรักเก่าของเขา เขาจะมีทีท่าที่ยังไม่เลือก พูดจาดีๆกับเรา พูดจานิ่มๆกับเรา พยายามทำทุกอย่างให้เรายังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ เขาทำไปเพื่ออะไร Three of Pentacles ก็เราเป็นตัวเลือกที่ดีเป็น choice ที่ดี แล้วที่ผ่านมาในชีวิตของเขา เราเป็นคนเดียวที่คอย support เขาทุกเรื่อง บางคนเรื่องเงินด้วยนะคะ บางคนเรื่องความรู้สึกภายในใจ บางคน เธอไม่เคยไปไหนจากเรา คุณไม่เคยไปไหนจากเราเลยสักครั้งเดียว ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสได้ว่าเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส ด้วย คือเขาแฟนเก่าเขาเป็นเขาเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย แต่เราเป็นเพศทางเลือกก็คือ แอล จี บี ที คิว พลัส นะคะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะ อ่ะ อืม ทีนี้มาดูสัปดาห์ที่สาม สัปดาห์ที่สี่บ้างจะเป็นยังไง The High Priestess เรายังอยู่ในเรายังอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความลับของเขา เขายังจะทักมาอยู่เรื่อยๆ ยังจะคุยมาอยู่เรื่อยๆ แต่จะพูดจะคุยในเรื่องที่เขาอยากพูดอยากคุยเท่านั้น ส่วนเรื่องที่เราอยากจะถาม เราจะไม่ได้คำตอบ สัปดาห์ที่สี่ Six of Cups เขากับคนรักเก่าจะกลับมารักกันอย่างเต็มตัวเลยค่ะ กลับมารักกันอย่างเต็มตัว ส่วนตัวเราเหรอ คือเราจะเห็นอะไรบางอย่างในโซเชียลมีเดียเยอะแยะมากมาย ความจริงจะถูกเปิดเผย ส่วนตัวเรานี่เลย Ten of Swords เราจะเหนื่อยความสัมพันธ์นี้เหมือนเราขุดหลุมให้ฝังตัวเองอยู่ซ้ำๆซ้ำๆนะคะ The Moon มันถ้าคุยชาวราศีมีนลัคนามีน ต้องระวังภาวะจิตใจของเราค่อนข้างจะจิตตกมากๆนะคะ แล้วสุดท้ายแล้วนะคะ Two of Cups เขากับคนรักเก่าของเขาจะมีการกลับไปคบกันนะคะ กลับไปคบกันอย่างจริงจัง ส่วนเรา Nine of Pentacles โอ้เขาอยากเขาจะมาบอกเราว่าขอเป็นแค่เพื่อนได้ไหมนะคะ ขอเป็นแค่เพื่อนได้ไหม แต่เขายังโฮเราไว้อยู่อะดิ คนคนนี้มีวิธีการที่โฮเราโฮเราหมายถึงว่าทำให้เรารอคอยเขาอยู่ได้ ขอดูความความรู้สึกของเราในการตัดสินใจครั้งสุดท้ายในสัปดาห์ที่สี่ Three of Swords ค่ะ Oh God what the hell Three of Swords คือ เราเสียใจค่ะ เราเสียใจกับทุกอย่างทุกสิ่ง เราต้องไปต่อนะทุกคน ชีวิตของเราจะได้ไปต่อยังไงไหม จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า โอเค ชัดเจน เราตัดสินใจในเฮือกสุดท้ายว่าเราเดินจากความสัมพันธ์นี้มาแน่นอน และหันหลังให้กับมันค่ะ เราจะหันหลังให้กับมัน แต่เห็นไพ่ Ace of Cups อย่างเงี้ยนะ ชัดเจนมากว่าสัปดาห์หน้า เอ้ยไม่ใช่เดือนหน้า เดือนธันวาคมของสิ้นปีน่าจะมีอะไรลุ้นหลายอย่าง เขาคนนี้จะกลับมา อันนี้เซนเอาไว้ก่อนเลยนะคะ โอเค เขาคิดแผนการอะไรอยู่ไหม ขอดูหน่อยหลังจากที่เขามาบอกเราเป็นเพื่อน Six of Wands อุ้ยมั่นใจมากคนนี้ มั่นใจในตัวเองมาก เขาคิดแผนการอะไรไว้ไหม เขาคิดเอาไว้ล่วงหน้าแล้วค่ะ เดือนธันวาพี่บอกไว้เลยเขากลับมา พี่บอกไว้เลย หมอบอกไว้เลยว่าเขากลับมา หมอบอกไว้เลยเขากลับมา เขาคิดอะไรไว้แล้วในใจนะคะ เขาคิดอะไรไว้แล้วในใจ แล้วมาหาเราแบบปุบปับฉับพลันแบบ มารับเราไปกินข้าวหรือว่าส่งของให้เราถ้าเป็นคนต่างชาตินะทำอะไรบางอย่าง หรือมาเลย ซื้อตั๋วเครื่องบินมาเลย อยู่สิงคโปร์ก็มา อยู่จีนก็มา อยู่ไต้หวันก็มา มาเลย นะคะ โอเค รอดูกันในเดือนหน้าแล้วกันนะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะคะ กับสถานะไม่ชัดเจนชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ทีนี้มาดูคนมีคู่บ้างค่ะ คนมีคู่ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ เอะ Five of Swords สัปดาห์ในความสัมพันธ์ของคุณค่ะ ในเดือนนี้ต้องระมัดระวังการโต้เถียงกันนะคะ การโต้เถียงกันด้วยเรื่องใหม่ๆ เรื่องของคนข้างบ้าน เรื่องของคนรอบตัวญาติพี่น้องนะคะ เรื่องของเพื่อนฝูงไม่รู้จักจบจากสิ้นนะคะ คุณจะมีปากเสียงกันอย่างหนักมากประมาณสัปดาห์ที่สอง สัปดาห์ที่สาม ต้องระมัดระวังความสัมพันธ์นี้ให้ดี เหมือนกับความสัมพันธ์นี้วนเวียนอยู่ในเขาวงกตนะคะ เลิกลากันไม่ได้นะคะ อืม มีปัญหาเรื่องลูกด้วยระวังลูกบางคนได้รับอุบัติเหตุนะคะ เล็กๆน้อยๆ การใช้เงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีปัญหาเรื่องของสัตว์เลี้ยง แล้วก็มีปัญหาเรื่องของลูกน้องของเขานะคะ ที่เป็นเหตุหรือเพื่อนของเขาเพื่อนร่วมงานเขาที่เป็นเหตุทำให้เกิดอาการหึงหวงกันเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ดูใบสุดท้ายนะคะ Six of Pentacles แต่สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ของพวกคุณก็คือพ่อแง่แม่งอน ง้อกันไปง้อกันมา สุดท้ายเขาไปพึ่งใครไม่ได้หรอกค่ะ เขาก็ต้องพึ่งคุณอยู่ดีความสัมพันธ์นี้นะคะ ไปไหนกันไม่พ้น หนีกันไม่พ้นนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้เลยทุกคน ก็ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ กับเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ชาวธาตุน้ำค่ะ